สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว roo ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเดิน quest สำรวจนะครับเมือง malangdo นั่นเองนะครับผมว่าใน quest เมืองเนี่ยครับมีเงื่อนไขยังไงบ้าง มีของรางวัลแบบไหนรอเราอยู่บ้างนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win Top Up ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับ part นี้ก็ต้องบอกว่าจะมาพูดถึงนี่ครับ quest ของเมือง malangdo นะครับทั้งหมด เจ็ด quest นั่นเองนะ ใครที่ยังไม่ได้ดู part ของเมืองอิสลูดกับ part ของมอร็อกนะครับแนะนำว่าให้ไปดู สอง คลิปนั้นก่อนนะครับเพราะว่าจะมีบาง quest นะครับที่มันอาจจะเชื่อมโยงกัน หรือว่าอาจจะต้องมีอะไรใหม่ๆที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ใน part นี้นั่นเองนะครับซึ่ง part นี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด quest นั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันครับที่เราจะไปเริ่ม quest กันนะครับก็ต้องขอแจ้งก่อนนะครับผมว่าเพื่อนๆจะต้องรู้จักกับ Black Market หรือว่าตลาดมืดใน อี พี นี้ครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวร้านค้า เอ็น พี ซี นะครับที่จะให้เราเนี่ยได้ซื้อพวกของในการทำ quest ต่างๆนั่นเองนะครับอ่าซึ่งตรงนี้นะครับเขาก็จะมีอธิบายไว้ครับผมว่าเจ้า Black Market เนี่ยจะมีการเปิดทุกๆสิบวันตามปฏิทินของเมืองแมวนะครับซึ่งถ้าเทียบกับเวลาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เทียบเท่าประมาณทุกๆสี่ชั่วโมงประมาณนี้นะครับผมอ่าแต่ว่าในเซิร์ฟไต้หวันนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็น bug หรือเปล่านะหรือว่าเป็น trick ในการที่เราจะไปที่ Black Market ถ้าเกิดว่าใน backpack ของเรานะครับถ้าเรามีนะฮะถ้าเรามีพวกตัว Seaweed Rice Ball นะครับข้าวปั้นนะหรือว่า Psychic Fruit นะครับหรือจะเป็นตัว Whistle นะครับสามชิ้นนี้นะครับถ้าเกิดคุณมีสามชิ้นนี้นะคุณสามารถกดมาที่มันนะครับกด Obtain แล้วก็กดที่นี่ครับ Strange Shop Strange Shop ก็คือ Black Market นั่นแหละนะครับแล้วก็กดไปได้เลยนะครับอ่ามันก็จะทำการเดินไปโดยอัตโนมัติแบบนี้ครับอ่า นี่ฮะโอเคฮะเนี่ยฮะแล้วมันก็จะทำการซื้อของได้นะฮะโดยที่ เอ็น พี ซี เนี่ยมันยังไม่โผล่เลยนะฮะอันนี้คือ เอ็น พี ซี ยังไม่โผล่นะคือคนมารอให้ เอ็น พี ซี โผล่กันอยู่แต่ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับลองเข้าเซิร์ฟ global มาลองทำดูก็ได้นะครับอ่ะซึ่งในร้าน Black Market นะครับก็จะมีให้เราซื้อ Psychic Fruit Whistle Seaweed Rice Ball เนี่ยซื้อได้สัปดาห์ละห้าครั้งนะครับแล้วก็จะมีพวกของ quest ที่ซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่รวบรวมไอตัว Star Diamond ไว้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับแนะนำว่าให้มาซื้อได้เลย นะครับอ่าให้มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมให้เหมามาได้เลยเพราะว่าของเหล่านี้นะครับมันก็จะเป็นของที่เอาไว้ปลดล็อก quest ต่างๆนะครับอ่าแล้วก็เอาไว้ใช้ในการแบบว่าปลดล็อกพวกคอลเลกชันต่างๆนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อตัวนี้ไว้นะครับอ่ะโอเคตอนนี้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับตัว Black Market แล้วนะครับมันจะเกิดตรงนี้นะถ้าเกิดว่ามันมาตามเวลานะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเซิร์ฟ Global มาแล้วทำวิธีที่ผมบอกไม่ได้ครับก็อาจจะต้องมาตามเวลาทุกๆสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับตอนนี้ทุกคนรู้จักแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มดูที่ quest แรกกันเลยครับ สำหรับ quest แรกนะครับเงื่อนไขเพียงอย่างเดียวครับก็คือให้เราเป็นเผ่า doram นั่นเองครับใครที่เล่นเผ่ามนุษย์อยู่ครับเพียงแค่กดแปลงร่างเป็นเผ่า doram นะครับและเดินมายังตำแหน่งที่ตัวเกมกำหนดเอาไว้นะครับก็เดิน quest ได้แบบชิลๆแล้วครับ สำหรับ quest ที่สองนะครับให้เรามาเริ่มที่เมืองฟรีพอร์ตนั่นเองครับด้านซ้ายบนของเมืองนะครับถ้าเราแปลงร่างเป็นเผ่าแมวนะครับเราจะเจอกับไอเทมชิ้นหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Drifting Bottle นั่นเองครับอ่าหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่ map malangdo ได้เลยครับจะมีเงื่อนไขอยู่ครับคือเราจะต้องเป็นเผ่าแมวนะครับแล้วก็ต้องรอสภาพอากาศที่มีการฟ้าผ่านั่นเองครับผมอ่าถึงจะสามารถเปิด quest ตัวนี้ได้นั่นเองครับ หลังจากที่เปิด quest เรียบร้อยนะครับเมื่อคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมไปสักพักหนึ่งนะครับเขาจะสั่งให้เราไปหาของสามชิ้นครับชิ้นแรกคือ Copper Bell ซื้อได้จาก เอ็น พี ซี ที่มอร็อกเลยครับผมนี่นะอ่ะต่อมานะครับชิ้นที่สองเนี่ยก็จะเป็น Cotton Flower ที่จะอยู่ด้านบนของไฮฮัวไอซ์แลนด์นะครับตรงนี้เราจะต้องแปลงร่างเป็น doram นะครับไม่งั้นเราจะไม่เห็นไอเทมชิ้นนี้นะครับและชิ้นที่สามก็เช่นเดียวกันครับ Firefly Bottle นะครับจะอยู่ในเมือง malangdo ครับต้องแปลงร่างเป็น doram นะครับถึงจะเห็นนะคำว่าแปลงร่างไม่ใช่ย้ายอาชีพนะครับแค่กดแปลงร่างนั่นเองครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้มาหา เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆไม่เจอแบบนี้นะครับแสดงว่ามันยังไม่ใช่ช่วงเวลาเกิดของมันนะช่วงเวลาที่เขาจะเกิดนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตกนั่นเองครับซึ่ง quest นี้อาจจะดูลำบากหน่อยครับแต่ของรางวัลครับจะได้เป็นตัวกล่อง medal นะครับหกร้อยหกสิบหกกล่องไปเลยครับผม เควสที่สามนะครับ เงื่อนไขก็คือเราจะต้องเป็นเผ่า doram แล้วก็มาตอนกลางคืนครับ แล้วก็มีโอกาสเจอเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ หมายความว่าเราจะต้องพยายามเดินวนตรงนั้นจนกว่าจะเจอนั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าเราท้อแท้เนี่ยเรามาในอีกวันหนึ่งก็ได้นะครับผมนี่ฮะ เราก็เดินเดินเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆจนกว่าว่าโอกาสนั้นจะมาแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับสำหรับ quest นี้นะครับมาถึงเนี่ยเขาก็จะให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตามปกติเนี่ยแหละครับนี่ฮะมาเปิดตรงนี้ครับจะมี เอ็น พี ซี คนนึงโผล่ออกมานะครับพร้อมกับว่าให้เราไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละนะครับอ่าก็คุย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 ไปนะครับก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรนะเหมือนจะเดิน quest ปกตินะครับผมอ่ะเดินไปปั๊บแล้วก็พอไปถึงจุดต่อไปนะครับที่เขาจะให้เราไปหา เอ็น พี ซี ตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันมองไม่เห็นนะครับซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับมันจะเกิดเฉพาะตอนที่มี Black Market นั่นเองนะ Black Market คืออะไรผมอธิบายไปแล้วตอนต้นคลิปนั่นเองนะครับอ่าหลังจากเจอแล้วเนี่ยเขาก็จะให้เราเดิน quest ตามปกติเลยนะครับก็จะให้เราไปถ่ายรูปต่างๆใน Black Market แบบนี้เลยนะครับอ่าถ่ายประมาณสามรูปมั้งนะครับแล้วก็เดิน quest ไปชิวๆได้เลยครับ quest ที่สี่ก็สบายๆครับขอแค่เป็นเผ่า doram นะครับแล้วมาตอนที่เป็นตอนเช้านะครับผมเป็นตอนสภาพ time เนี่ยเป็น day เนาะเราก็จะสามารถเปิด quest ได้เลยนะครับซึ่ง quest นี้ก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรมากนะครับถ้าเปิด quest ได้แล้วนะครับคุณก็แค่ทำตาม quest ของเขาไปครับนี่ฮะอันนี้ผมเป็นมนุษย์อยู่เห็นไหมครับก็จะไม่เจอ quest เลยนะเห็นไหมอ่านะเราต้องเปลี่ยนร่างเป็นแมวแบบนี้ครับแล้วก็เดิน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 เห็นไหมเจอเลยนะครับอ่าแล้วก็ดำเนิน quest ตามปกติได้เลยครับ เควสที่ห้านะครับ เราจะต้องพกไอเทม Seaweed Rice Ball หรือว่าข้าวปั้นที่อยู่ใน Black Market ตัวนี้นะครับ หรือจะเก็บได้จากตามเมืองแมวก็ได้นะครับ ซึ่งพกตัวนี้ไปนะครับ แล้วเราเป็นเผ่าแมวนะ ไปเจอกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับผม อ่า เดินมาเดินมาเรื่อยๆครับ แล้วก็เดินมานี่ครับผม อ่า จะเจอกับ quest แบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็แค่ทำตาม quest ของเขาไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก อาจจะมีให้ทำท่าส่งจูบส่งอะไรนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะแล้วก็เดินตาม quest ปกติได้เลยจ้า quest ที่หกนะครับ ขอแค่เราเนี่ยเป็นเผ่า doram ครับ แล้วก็ไปเดินวนๆในจุดนั้นนะครับ ก็จะมีโอกาสเจอ quest นี้เนี่ยเป็นระดับปานกลางนั่นเองนะครับ นี่ฮะ ตรงหน้าประตูตรงนี้เลยนะครับ นี่กระพริบเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นเผ่ามนุษย์เนี่ย มันจะไม่เจอนะครับ เราจะต้องเป็นเผ่า doram ครับ แล้วก็วิ่งวนไปครับผมจนกว่าโอกาสนั้นจะมานะครับ นี่เห็นไหมฮะว่าโอกาสเนี่ยมันปานกลางมันยังไม่โผล่มานะครับ แล้วก็เดินวนๆวนๆวนๆวนไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมวนอยู่หลายรอบมากนะครับ วนไปเรื่อยๆ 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 นะครับ ถ้าเกิดว่ามันเจอปุ๊บ มันก็จะเข้า cutscene แบบนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ทำ quest ไปได้เลยนะครับ quest นี้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับ มันแค่อาจจะหงุดหงิดตอนแรกที่แบบว่าวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีนะครับ แต่วนๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเจอนะครับทุกคน อ่ะ มาถึงสำหรับ quest สุดท้ายของเมือง malangdo แล้วนะครับ ในเงื่อนไขของ quest นี้นะครับ เราจะต้องเป็นเผ่า doram นะครับ แล้วก็มาซื้อไอเทม medal ตัวนี้ครับ จากตัวพ่อค้าตลาดมืดนั่นเองนะครับ quest นี้นะครับ เมื่อเราซื้อครบแล้วนะครับ ก็แค่เดินไปที่จุดนะครับ ก็จะสามารถเปิด quest ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็น quest ที่ให้เงินเรามหาศาลมากๆครับ quest นี้ โอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับผมสำหรับทั้งเจ็ด quest นะครับของเมือง malangdo นะเพื่อนๆทุกคนก็สามารถที่จะเดินตามรอยนี้ได้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเนาะก็เดินจากอิสลูดมอลอกมา malangdo นะครับเดี๋ยว part ต่อไปนะครับก็เหลือแค่สอง map แล้วนะครับที่จะมี quest แบบนี้นะเดี๋ยวจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนั่นเองนะเพราะผมก็พยายามสำรวจได้เกือบครบแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นะโอเคครับคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับ quest ของเมือง malangdo นะครับก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ผมต้องขอตัวก่อนครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ